Almost instantaneously.
สวัสดีค่ะ ไทเลยในต่างแดน ไทเลยฮันแนว นานาจ้า วันนี้มาเข้าป่าหาเห็ดอีกพี่น้อง วันนี้เป็นวันอังคาร แต่ว่าก็บ่แน่ใจวันนี้จักดีกรีพี่น้องใส่เสื้อสี่ตัว ใส่เสื้อสี่ตัวเลยนะคะ หนาวมาก มือเย็นเลยจ้ะ ยังไม่ได้ใส่ถุงมือ ไปค่ะ ไปหาเห็ดกันค่ะ ดอกไม้ดอกอยู่ในป่าจ้ะ ดอกไม้อยู่ในป่า สวยงาม เห็ดขึ้นหลาแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ นี่จ้ะ โอ้ย นี่ก็อันนิ่มเปื่อยแล้วจ้ะ พูนพูนพูนอีกดอกหนึ่งอะจ้ะ มื้อนี้ 13 องศาพี่น้อง 13 องศาค่ะ ฟ้าปิดมันไม่ค่อยมี บ่ค่อยมีแดดนะ ฟ้ามืดๆ เจอเห็ดผึ้งดอกแรกแล้วจ้ะ เห็ดผึ้งดอกแรกแล้วค่ะทุกคน อู้ ขาบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดเนาะพี่น้อง ขายักน้อยแน่อยู่จ้ะ นอนก็หลาย เบิ่งนะจ้ะ เนี่ย ขาวๆ นี่ นี่ นี่เรามาได้เห็ดมันปูจ้ะ โอ้ย กำลังพอดีผัดพี่น้อง ส่ำนี้นะ ผัดใส่หมูสับ ป่าหางฝั่งนี้มันบ่ค่อยมีเห็ด ต้องข้ามไปฝั่งพุ้นแล้วล่ะจ้ะ นี่ใช่ไหม เออ ใช่อยู่ อ๋อ นี่ นี่อีก อันนี้ก็ยังไม่โตเลย เอา อันนี้ โอ้ย เห็ดมันปูปีนี้หายากยากพี่น้อง นี่อีกจ้า ไปจ้าไปทางพุ่นกันมั้ยเนี่ย ป่างามงามพี่น้อง เนี่ยค่ะส่วนหลายมันมีเห็ดตัวเนี้ยจ้ะขึ้นมานะ มันเป็นไอ้คล้ายๆเห็ดมันปูไหมจ้ะแต่ว่าบ่แมนตัวนี้ คนบ่กินกันจ้ะ มันว่าสิกินแล้วมันสิเวียนหัวมันสิเมาจ้ะ บ่มีผู้กิน มันแล้วมันลายไหมมันออกลอกตาเขาไหมจ้ะพี่น้อง เออให้มีแดดเด้อเถิน ขอให้มีแดดเด้อ มันหนาวไหมจ้ะ ไปมุงละดอกสองดอกตืมกันพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเห็ดผึ้งเนา จ้ะ อุ้ย จับแหง สวยสวย เพราะว่า ฝนตก2 อาทิตย์ เห็ดก็เลยงามจ้ะ อุ้ยล้ม อันนี้เป็นเห็ด ผึ้ง เก่าลัดพี่น้อง นี่จ้ะ โอ้ยถ้าเอาไปมีหลายๆเอาไปก้อยจ้ะ แต่ว่ามีดอกเดียว ว่ามีอีกอยู่พี่น้องนี่จ้ะ โอ้ยนี่อีก2 ดอก เกือบเย็บแล้ว ย่านคอหัก โอ้ย มีอีกไหมมีอีกไหม ดอกบักใหญ่ว่ามันเห็ดมันปูพี่น้อง โอ้ย <laughs> โอ้ย ตัวแต่กัน อันนี้ล่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน โอ้ย ตัวแต่กันเนี่ย เห็ดผึ้งหวานจ้า เห็ดผึ้งหวานเฒ่าแล้วพี่น้อง หมวกสีน้ำตาลแดงพร้อม อุ้ย เสียดายเด้ บ่มีลูกมีหลานบ่ อยู่ผู้เดียวติ เสียดายจังเลย อันนี้เฒ่าแล้ว นี่ได้อยู่ อุ้ย ขานิ่มนิ่ม ขาร่วมแล้วแม่จ้า ได้แค่หมวก เอาพี่น้อง เห็ดเฒ่าแล้วจ้ะ เห็ดหวายแล้ว มื้อนี้เฮานะสิได้แต่เห็ดผึ้งเกาลัดนี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ หลายดอกอยู่ เอาไปก้อยเนาะ นี่จ้ะ อีกดอกหนึ่ง โอ้ย อันนี้แหว่งหลายแล้ว เดี๋ยวค่อยไปตัดออก เจอเห็ดผึ้งอีกสองดอกแล้วจ้า นี่จ้ะพี่น้อง ได้แล้วจ้า โอ้ อ้วนอยู่ มาเขตนี้อ้วนแล้ว ขาเริ่มอ้วนแล้วจ้ะ ของหั้นขาน้อยๆ นี่ โอ้โห งามงาม ขาสวย นี่ค่ะทุกคนได้แล้วค่ะ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งทรายเลยจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งทรายนี่จ้ะ จ้ะแต่ว่า แล้วแต่คนมักเนาะ บางคนก็ว่ารสชาติดี บางคนก็ว่ารสชาติบ่ดีจ้ะบ่ค่อยนิยมปานใดแล้วแต่คนมักจ้ะผู้ใดมักก็กิน เรามาเจอนางเอกของวันนี้กันแล้วค่ะทุกคน เห็ดผึ้งหวานจ้า เป็นนางเอกของวันนี้เลย แน่นแน่น สวยสวย โอ้หมวกสี น้ำตาลแดงนี่ทำไม ของชอบเลย จ้ะ โอ้ย งาม อย่างคืออยู่ผู้เดียวก็คือบ่มีหมู่ อันนี้เป็นเห็ดน้ำหมากค่ะทุกคน เห็ดน้ำหมาก แต่เราไม่เอานะมันมีดอกเดียวเราไม่เอานะ นี่จ้ะ มีดอกเดียวบ่เอาแล้วพี่น้องเอาไว้นั่นละจ้ะ โอ้ยมาอีกแล้วจ้าสองดอก ได้อีกแล้วพี่น้อง โอ้ ปาดอ้วนอ้วน อ๋อแต่นอนนะ น้องมีหนอน อ๋อ โอ้ยตายแล้วไปฮอดบ้านต้องเฝ้า ต้มเลยจ้ะต้องเฝ้าลวกทำความสะอาดเลยจ้ะเนี่ยเพราะว่าหนอน เอาไว้โดนหนอนที่เจาะกินเรื่อยๆ อุ้ยน้อยๆนี่ก็ยังมีหนอนพี่น้องเนี่ย นี่จ้ะอุ้ย ไปถึงบ้านต้องเฝ้า ต้มต้องเฝ้า ลวนเลยจ้ะ นี่จะดอกใหญ่ๆอีกดอกหนึ่งพี่น้อง ป่านี้เป็นป่าใหญ่นะพี่น้องป่างาม ป่าสวยจ้ะ แต่ว่าเห็ดมันออกห่างๆมาอยู่รวมกัน ค่อนข้างหายากเห็ด เดี๋ยวมาดูกันจ้ะ โอ้ยเพิ่นนิ่มแล้วล่ะพี่น้อง นิ่มหลายแล้วจ้ะ ให้เพิ่นอยู่นี้ซะ เนี่ย หนอนเจาะเต็มเลยจ้ะ พี่น้องเราได้ยินเสียงอิหยังบ่รู้จ้ะอยู่ข้างบนนะจ้ะ เสียงเหยียบกิ่งไม้แคกๆแคกๆบ่รู้คนหรือว่าอิหยัง เราก็บ่กล้าย่างเลยจ้ะ รอฟังรอเบิ่งว่าเป็นอิหยัง ตรงนี้ก็เห็ดผึ้งดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง สงสัยต้องย่างกลับไปทางเก่าแล้วจ้ะบ่กล้าย่างไปทางพี่แล้ว ตอนแรกมันจะขึ้นไปเนี้ยจ้ะ โอ้ย เห็ดผึ้งหวานอีกดอกหนึ่งจ้ะ ตอนนี้บ่กล้าขยับไปได้เลยพี่น้อง รอฟังอยู่จ้ะว่ามันเสียงอิหยัง ถ่ายรูปก่อน บ่รู้ว่าเสียงอิหยังเนาะ เสียงแต่ว่าเสียงย่างอะจ้ะ เสียงเหยียบกิ่งไม้ เราบ่รู้ว่าเป็นสัตว์หรือว่าเป็นคนนะ เราบ่แน่ใจเนาะว่ามันเป็นอิหยังกันแน่ ก็เลยบ่กล้าขยับจ้ะ ย้านเขาได้ยินเสียง อุ้ยนอนคักแท้ละพี่น้องเอ้ย ขาก็ได้ อือหือ นอนผุนหมดแล้วจ้ะ นอนเจาะจนผุนหมดแล้ว ตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะขึ้นไปมุ้งที่ได้ยินเสียงนั้นแหละจ้ะ ก็เคยขึ้นไปครั้งหนึ่งแล้ว แต่ว่าบ่มีเห็ดหรอก โอ้ย ติดกันออกเบิด พี่น้อง อันนี้ก็บ่เอาไปละ ให้เพิ่นอยู่นี่ละ ข้างล่างเฮามันเป็นเห็ดเน่าจ้ะ เห็ดยักษ์ เห็ดผึ้งยักษ์เน่าแล้วจ้ะ นี่จ้ะ เห็ดผึ้งยักษ์ มีเห็ดผึ้งยักษ์ด้วยป่านี้ ลองน้ำ <laughs> ฝนได้เลย บาดค่ะแม่พี่น้อง แต่ว่าขาบ่อันนี้แล้วจ้ะ ขาบ่แน่น ปุ่นอีกจ้ะดอก เห็ดผึ้งยักษ์ โอ้โห ขาแม่ พี่น้อง ใหญ่คักใหญ่แน่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาพ้อดอกน้อยแล้วพี่น้อง อุ้ย อย่าเว้าแฮง บ่ได้ถือมีดมานำจ้ะ ถือมีดวางไว้อยู่ข้างพู้น เอ้า ขาเพิ่นแหม ขาเว้าพี่น้อง โอ้ย บ่เป็นตาเอาแล้วจ้ะ ดอกนี้นะมันขึ้นหลาแล้วจ้ะ เนี่ย ขึ้นหลาแถวๆ นี้จ้ะ ได้ยินเสียงแป๊กๆ บ่กล้าย่างต่อเลยพี่น้อง จักไปได้แล้ว เงียบเสียงแล้วจ้ะ แต่ว่าน่าจะเป็นคนนะ เสียงย่างแคกแคกแคก แล้วก็จั่งก้มลงแม่ เห็นเงาตุคุมตุคุมจ้ะ อุ้ย เพิ่งอยาก ขายักเบาๆ อยู่พี่น้องเอ้ย มาบ่ทันแล้วจ้ะ พากันเฒ่าแล้ว พู้น พู้นอีกจ้ะ แล้วก็หิ้วอีก พากันเฒ่าแล้วจ้ะ นั่งตักขาจ้ะ โอ้ย นอน ได้ส่วนนี้แล้วจ้ะ ไม้กันสั่นเฮาก็ได้เอาใจยากยากพี่น้องเอ้ย ตั้งบ่ถึกใจได้ก็หันหน้าหนีไปแต่พุ้น <laughs> นี่จ้ะ อันนี้ดึงตอนย่างมา ลูกสาวโทรมาจ้ะ ก็เลยบ่ได้ถ่าย คุยโทรศัพท์ อันนี้ก็เป็น เอ้ย ขาลายหมวกส้มเฒ่าได้แล้วล่ะจ้ะ เอา ให้เพิ่นไว้คู่กันอยู่นี่ ไปจ้า ไปต่อจ้า อันนี้ก็เฝ้าป่าอยู่นี่ เห็ดพากันวายเบิดแล้วพี่น้อง พากันเฒ่ากันแก่เบิดแล้วจ้ะ อันนี้ก็ยังได้อยู่ แขนต่ำ แขนไปตำกล้องพี่น้อง อันนี้จะปี เปื่อยแล้วเด้พี่น้อง เปื่อยแล้วจ้ะ วาย โอ้โห เหลืองหลายแท้ละพี่น้องเอ๋ย โอ้ย บ่เอาแล้วเนาะจ้ะ เอาไว้นี่ละ นี่อีกดอกหนึ่ง รู้สึกว่าแก่คือกันแล้วจ้ะ อ่อนกว่าดอกนั้นอยู่ พี่น้อง เนื้อยังดีกว่าอยู่ไหม เอาฟองน้ำออกค่ะ ได้อยู่ ได้อยู่ แต่ว่าดอกแรกนั่นน่ะ หนอนเจาะหลายแล้วจ้ะ อันนี้ อย่างสวยเลย อุ้ย ขาอ้วนๆ นี่จ้า อันนี้ขายาวๆ เป็นนอนจ้ะ นี่ มีสองตัวเลย ตรงนี้มีสามดอกพี่น้องบ่รู้ว่า สภาพที่ยังได้บ่ นี่จ้ะ อ๋อ มันติดกันตัวเนี้ย ดอกนี้นิ่มหลายแล้วจ้ะ บ่เอา มันมีหนอนเด้อพี่น้อง ตัดออกนะ มีหนอนเด้อจ้า เนี่ย ว่าเฮาตัดออก มันมีหนอนเฮาตัดออก เพราะว่ามันก็สิได้ลดน้ำหนัก บ่ให้เฮาได้ถือหนักนำพร้อมนะจ้ะ อันนี้ขาน้อยๆแห้งๆพี่น้อง เฒ่าอยู่นี่จ้ะ <laughs> เอ้ย ขาน้อยๆ จ่อยๆ <laughs> ย่างลงมา ออกมาจากป่าแล้วจ้ะพี่น้อง มาพ้ออีกแล้วจ้า สองดอก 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 เบิ่งจ้าพี่น้อง เออ มาเกิดอยู่จังซี่เนาะ โอ้ย พุนเลยจ้ะพี่น้อง พุนเลยจ้ะ อะไรมา <laughs> อิหยังมากัดกินเบิด แล้วดอกนี้เป็นตาได้อยู่ โอ้ย นี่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 เจ้าของ ทักทัก นี่เจ้าของนำจ้ะ โอ้ย อันนี้บ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย ขึ้นหลาพร้อม อยู่สองตัวเด้อ แข็งดี ไปแล้วจ้า กลับบ้านแล้วจ้า มื้อนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วจ้าพี่น้อง มาย่างสุดป่าแล้วจ้า ขอบคุณหลายๆ สำหรับทุกๆ คนที่เข้ามาติดตามเลยจ้า ทั้งผู้ติดตามใหม่ แล้วก็ผู้เข้ามาติดตามใหม่จ้า ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้จ้า จั่งใดก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ไปก่อนจ้า ขอบคุณค่ะทุกๆ คน ทุกคนเบิ่งนี่จ้ะ เนี่ยออกมาถนนแล้วจ้ะ <laughs> ขึ้นอยู่ข้างทางนี้แหม งามพร้อมเด้อ สองดอกเลย อันนี้ขาขาด ดึงออกมาบ่เบิด โอ้โห หัวแข็งๆ แน่นๆ เลย
Enormous, instantaneous.